สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไพสิพามาเบิ่งต้นกล้วยหอมทองอยู่หน้าบ้านค่ะ จักฮ้อนส่ำใดล่ะ ต้นกล้วยก็เลยสิบ่ได้แก่ค่ะพี่น้อง มันอยู่กลางแดดเนาะค่ะ ช่วง 4-5 มื้อยายบ่อยู่บ้าน ต้นกล้วยต้นนี้เป็นกล้วยหอมทองค่ะพี่น้อง ถอกเป็นหน่วยเป็นหวีแล้วก็คิดว่าสิได้บ่มละ พันมาแห้งมาตายพี่น้องเอ้ย ความฮ้อนบ่ปรานีไผ บัดต้นนี้โลดพี่น้องเบิ่งดู มันอยู่ฮ่มค่ะ ก็เป็นพร้อมกันเด้กับต้นนั้น กำลังสิได้บ่มแล้วค่ะ สิได้กินอยู่ต้นนี้ ก็เป็นตาปลูกอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นกล้วยหอมทองนี่ ลาวสิบ่สูงแหมค่ะ เป็นตาปลูกไว้หน้าบ้านอยู่ หน่อก็บ่ขึ้นหลายเด้พี่น้อง ขึ้นสองสามหน่อก็สิตัดอันนี้ออกแล้วก็สิทอมเอาสองสามหน่อนี่ก็ล่ะค่ะ สิเอาไว้อยู่ ยายก็หดน้ำเช้าแลงล่ะค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านยายก็มีต้นกล้วยไม้มงคลหลายอย่างค่ะ คันแม่นบ่หดน้ำก็สิแห้งคือกันนั่นล่ะ แต่หดก็ยังแห้งอยู่ค่ะพี่น้อง ไม้มงคลหน้าบ้านยายก็หลายอย่างหลายแนวค่ะ สวยงามค่ะ ยายเป็นคนมักปลูกเนาะค่ะ ปลูกแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาหดมาเบิ่งสบายตาสบายใจเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ต้นนั่นติพี่น้องเฮ็ดจั่งใด ลาวอยู่ในท่อแหมค่ะพี่น้อง ว่าสิเอาออกจากท่อหลายเทื่อแล้วก็บ่มีเวลา อันเหลืออยู่สามต้นนี่ก็จักสิรอดบ่รอดดอกค่ะพี่น้องจ๋าเอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ ดอกไม้ดอกชวนชมก็งามงาม เพิ่นถืกแดดล่ะ เพิ่นมักแดดเนาะ ต้นอันนี้เนาะ บัดต้นกล้วยเพิ่นตาย เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ดอกงามคัก แดดฮ้อนๆ ก็มาเบิ่งดอกไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามะลิก็มีแต่ใบพี่น้อง เป็นพันธุ์ดูใบ <laughs> ปลูกไว้หน้าบ้าน ถ้าเบิ่งถ้าแยงค่ะพี่น้อง หดเช้าหดแลงไว้ถ้าฝนเนาะค่ะ กะส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยายไปเอากล้วยลงซะก่อน ลาวมันจั่งใดลาวก็สิตายแล้วล่ะ ก็คือสิบ่ได้ฮอดแก่ดอก ตายแล้ว เครือต้นมันก็ได้ ก็สิตัดออกละจ้าพี่น้อง